สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหมิวนะคะ ในอาทิตย์นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้อของสมาคมกีฬาที่ปราศจากสารกระตุ้นนะคะ สมาคมกีฬา Powerlift แห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะรายละเอียดนะคะจะเป็นยังไงเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ ซึ่งสมาคมกีฬา Powerlifting แห่งประเทศไทยนะคะ หรือในภาษาอังกฤษเนี่ยใช้ตัวย่อว่า TPF โดยมีประธานบริษัทนะคะก็คือคุณจอห์นคอยนะคะ สมาคมกีฬาของเราเนี่ยจะขึ้นชื่อว่าเป็น Drug Free Community Powerlifting นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้รับการสนับสนุนจาก IPF นะคะ หรือว่าสมาคมกีฬา Powerlifting ระดับสากล ซึ่งสมาคมนี้เนี่ยจะมีการตรวจนะคะสารกระตุ้น แล้วว่าเป็นกีฬาเป็นสมาคมที่ไม่มีการใช้สารกระตุ้นหรือว่ายานะคะแบบ 100% เลย ซึ่งสมาคมกีฬาของเรานะคะ จะเปิดโอกาสให้นักกีฬาทุกคนนะคะ มีโอกาสที่เท่าเทียมกัน สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ นอกจากนี้นะคะสมาคมของเราเนี่ยยังแสดงออกถึงความมุ่งมั่น การตั้งใจ หรือว่าวินัยของนักกีฬาทุกคนที่เข้าร่วมแข่งขันค่ะ นอกจากนี้นะคะ สมาคมTPF ของเรานะคะ ก็ขึ้นตรงกับสมาคมกีฬาของประเทศไทยนะคะ ซึ่งสามารถเปิดโอกาสให้นักกีฬาเนี่ยสามารถไปแข่งระดับสากลได้ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยนะคะว่าสารกระตุ้นหรือว่ายาอะไรบ้างนะคะที่ทางเรานะคะมีการจำกัดนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในเพจของ Thai Powerlifting เลยค่ะในนั้นนะคะ จะมีรายชื่อของสารกระตุ้นนะคะ ที่ทางเราห้ามอยู่ค่ะ หรือใครสนใจสมัครเป็นนักกีฬาในการแข่งขันนะคะ ก็สามารถ สมัครได้ในเพจของ Thai Powerlifting เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะและสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ